ข้างนี้นี่ กราบสวัสดีครับนานาทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม พอกับนะ ผมนะบอมอีสานพาลอยแล้วนานา พามาลุยน้ำท่วมครับมื้อนี้ กับไม้บางปูล่ะครับแต่ว่า น้ำมันท่วมครับฝนตกติดต่อกันหลายมื้อ ลุยน้ำเปียกคือเก่าครับผม ลุยมากก็หวังว่าจะได้พอปลาใหญ่ๆสัก ตัวสองตัวก็คุ้มครับผม เป็นไปได้ก็อยากพอกระพงครับ โหจะมีตัวใหญ่ๆงามๆให้เราได้ยิงบ่ครับ เดี๋ยวจังใดก็ฝากติดตามรับชมนำครับนานา อยู่ ยิงตัดน้ำเผื่อเลยขึ้นเร็วเกิน ชน มันตัวฮิตหนึ่ง ไอ้โอ้ยดูตัวสิอ่ะ พี่เทน กินไปหมดแล้ววันเนี้ย ตัวท้อหำ นั่นไง เอาหมดอะเล็กใหญ่อะ ฮะ มัน แต่มันผมถือว่ามันไม่เล็กนะไซเนี่ย มันปลานิลคอกไม่ยิงแน่นอน นี่ครับใส่ บัวใหญ่เลย มันมันมัน ปลาช่อนปลาชะโดผมเอาหมดอะ แหมยิงตัวเล็กตัวใหญ่ไปนู่นแล้ว มันมาด้วยกันแต่ผมเห็นตัวเล็กก่อนกลัวไม่ได้ยิง ลงมานิ่มๆเลย มาเล็กแรงไหม นี่ครับนั่นน่ะ พอหน่อยบันไดดอก ใส่สองขีดสามขีดตัวอ้วนทั้งนั้นครับ กำลังว่าที่ย้ายไม้ เดี๋ยวเฝ้ากันต่อสักสิบยี่สิบนาทีแล้วก็ย้ายไม้ครับนั่นน่ะนี่ มานมานมานครับตามมาต่อผม ย้ายไม้ครับนั่นน่ะ เดี๋ยวไปหาเนี่ยเห็นไหมเวลาลงยาง ตึงเหมือนเดิม ไว้เป็นชั่วโมงก็ไม่พื้อ ไปครับ น้ำอย่างลึกครับนั่นนะ ว่าแล้วทำไมมันยิงยากจัง โดนเปล่า เฮ้ย เอาเรื่อง ไหนขอดูปลานี่นี่ได้เมื่อกี้เหรอ
ลอย ฮะ
ได้ที่บนนั้นเหรอ ในนี้ในนี้
ไหนอะนี่ยิงตรงนี้เอาในนี่ยิงตรงนู้น
อ๋อไหนเปิดเลยดิ กี่ตัว สี่
สี่ ห้าตัว
หก
หกตัว
ผมได้สี่
หกตัวหกตัวบวกไอ้นู่นตัวหนึ่งตัวใหญ่
ไอ้ยา เจ็ด ไหน เฮ้ย
มันผอม
อุ้ยมีโค้กด้วย เออผอมจริงอ่ะ
อืมผอม
เบิ้งครับนั่นอ่ะบางเขียบเลย เบิ้งเขียบกับตัว สองแน่ตัวนี้ถ้าอ้วนอ่ะ
นี่ ศอกหนึ่ง
สองเกิน
ศอกกว่า
สองกว่า โอ้ใหญ่จริงครับนั่นน่ะแต่ว่าเออทำไมผมเนี่ย เบิ้งเทียบกับร่างครับนั่นน่ะอือหือ เอาเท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  นี่ครับเปิ้นเขาไปยิงหันนี่ ยอมแล้วเราวันนี้แพ้แล้วโอ้โห มาละครับ
ปลาขี้เกียจตัว
อุ้ย ใหญ่จริงไงพี่เทน
ใหญ่นะ
อ้วนตับเลยนั่นน่ะเก่ง
อันนี้ยังไม่ได้ปลดเลย
ตัวนึง ยังไม่ได้ปลดได้สดๆเมื่อกี้ ไปเต้นกลับบ้านแล้วแหละมาแล้ว แกเป็นข้างทางครับไป ไป กดหมาน เห็นได้ไงอ่ะผมยังไม่เห็นเลยตอนพี่เล็ง อายายังเกือบไม่โดน
นี่ขนาดเผื่อเยอะแล้วนะเนี่ย
เยอะเยอะเยอะ เลปลาก่อนโอ้โหใส่
สวยอยู่
ใส่สวยครับนั่นน่ะ นี่ถ้าเฝ้าอาจจะได้ยิงนะ อืมไส้ใหญ่ๆพี่ ไม่รู้ยิงตามหลัง ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย โดนอยู่มั้งเนี่ยโดนโดนโดน มันในเราวันเนี้ย ใส่งาม นี่ครับนั่นน่ะ ตัวแรกของไม้ บ่อพักน้ำ นี่ครับ เดี๋ยวไปตามกันต่อเลยครับทำเวลาทำเวลาปลา กำลังเลน ไปครับนั่นน่ะ ครับ โดนหาง เกือบบ่โดนใส่สวย ลอยข้าเจ้าลงใส่หมองเละเทะ อืมใส่งาม เกือบบ่ถือครับนั่นน่ะ นี่ ตัวที่สอง ของไม้นี่ครับดึง นี่ครับ มานมานมานครับผม ตั้งไว้นี่ตามกันต่อครับ รีบไป รีบเป็นไหนจ้า รีบไปไหนจ้า โดนเบาอ่ะ จะไปเหลือหรือ อยู่ รีบเกินจอดก่อนจอดคุยกันก่อน รีบวิ่งไปไหนจ้า ใส่ปรูดปราดเลย นี่ครับ ใส่ขีด ใส่นี่วิ่งไม่คิดชีวิตเลยถ้าวิ่งแล้วอ่ะ ตามกันต่อนะ นั่น นั่น เข้ามาเดี๋ยวใจ เออผมมาที่แรกอย่างเยอะ
ขอบหมดแล้วผม
นั่นเนี่ยมันกลัวเติ้นสองคนนั่นแหละพอได้ข่าวท็อปท็อปจะมาเรียบร้อย เมื่อตอนมาแรกๆที่เขาแมวอวนลงเทียนโอ้โหปลา เดือดเลย อู้พี่เทเลเทียพี่ท็อปมาแป๊บเดียว สามตัวนู่นนั่นนั่นสัตว์ แล้วนั่นไม่น้อยหน้า นั่นไง พ้นเปล่าพ้นแหละ
สาธุอย่าให้น้ำมันขุ่นเลยถ้าน้ำมันขุ่นได้เหมือนแน่
ผมว่ายากดิการฝนตกทุกวันน่ะ
ตรงนู้นไม่แน่นะมันเป็นน้ำขึ้นน้ำลง
อ๋อ เรียบร้อย บรรลัยแล้ว ไอ้เหี้ย
พี่โนดท้ายว่ะ มาแล้วบอกโดดได้ดิ
พี่เทนขึ้นนะเดี๋ยวผมช่วยพี่ท็อปข้างหน้า แหม่มาหลายคนนี่ ไป
ข้างนี้อ่ะ
<laughs> ไม้ข้องครับนั่นนะ ไม้บึ้งไม้ชะโด เดี๋ยวพออยากขึ้นต้นไม้ก่อนโอ้ยมีแตนบอก ทำนี่ก็ได้โดดแล้วครับนานาเอ้ย ตามกันบึ้งครับนานา หมูว่าเบ็ดกล้องที่เหลือพ่อให้ทายนานาในเบิ้งบ่ ไปนานา
ไปจาน
เอ๊ะ นี่ถ้าน้ำใสๆน่านั่งนะ
มาแล้วมานั่ง
หักไอ้นี่ออกก่อนแต่ว่านั่งได้แน่
ไหนอะไรตัวดิ
ไม่ใช่
เออสวยเลย
หนูของพี่ท็อปได้ตัวใหญ่
ในเนี่ย
เลย
อู้ ตัวนี้ไหม
เอา
อ๋อ ตัวนี้ไม่ใหญ่
น้ำกาแฟเอา
เอาเอา เดี๋ยวเราคิดถึงลำดิ
แล้วมันเอา
น้อย
ไหว
ใหญ่เปล่า ไอ้ยะ <laughs> โดนตรงไหนอะวิ่งหมดหมดไปนั่นน่ะ เอา ถอน ไอ้ยา <laughs> นั่งพันนะพี่ท็อปทีเนี้ย
แล้วรักเก็บวิ่งมาจนระบบมาถ่ายคลิป
ไอ้ยา เดี๋ยวก็โดนแล้ว กี่โมงได้แล้ว ขึ้นเหรอ
โดนแน่เลย
<laughs> ทำไรพี่เดนทำไร สามบวกแน่เมื่อกี้
มีสี่ห้าอยู่ตัว
ในเนี่ย
จุดมันใหญ่เท่าหัวไม่ตีนมันขึ้น ตรงนั้นพี่ท็อปยิง ยิง ผิดนิดเดียว
ไม่นานตายพี่ท็อป
นี่หันไปหันหันไปดูว่าดิขึ้นบุ๊บ
ไปในสวนแล้วพี่ท็อปเรา
ของแก บันไดปิก
ก่อนกลับ เอา
อย่างสมใจสองเส้นฟังเสียง
ตั้งไว้นี่
หวานเจี๊ยบ
ดังเปรี้ย
แต่ถ้าขาดโดนมือนี้ไม่ต้องถามเลย
นี่ครับนานาของเรา ได้หกเจ็ดตัวครับตัวใหญ่นี่ครับใส่ประมาณนี้เบิดเลย นี่ครับเจ็ดตัว นี่ครับนานา ครับผม นี่ครับเปื้อนหมดแล้วครับ เดี๋ยวเบิ้งของ นี่ครับมือยิงนาเทนครับผม นี่ครับเบิ้งเบิ้งปลาใส่นี่ครับ โอ้ย นี่ถ้าว่าพร้อมนี่น่าจะมีสองโลครับตัวนี้ประมาณโลกว่าแล้วปลานี่หน่อยอีก ประมาณสิบตัวได้ครับ ถือว่าหมานครับมาปิด ผลงานร่วมอยู่บงคลอง เดี๋ยวอาจจะแวะยิงปลาหวายใหญ่เล็กน้อยครับนี่ครับชมนะ
ยอดครับ
สุดยอดครับนั่นน่ะ ครับผม คลิปนี้ก็คงที่มีเพียงเท่านี้ครับนั่นน่ะเดี๋ยวไปฝากไป ติดตาม อี พี ต่อไปเลยว่าเขาสิไป ยิงปลาอย่างต่อครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนานาทุกท่านที่เขามารับชมครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สองอีสานพาเลาะน้ำครับ สำหรับวันนี้คงที่มีเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ